สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทั้งหลายวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีข่าวคราวเรื่องราวที่จะมานำเสนอบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าวันนี้ก็คือศูนย์วิจัยและก็พัฒนานวัตกรรมธกส.มาคาดการราคาสินค้าเกษตรในเดือนกรกฎาคม64ว่าสินค้าเกษตรที่มีแนวโน้มที่จะปรับตัวราคาสูงขึ้นประจำเดือนนี้นี่เองว่าจะมีชนิดไหนกันบ้างที่ปรับตัวขึ้นแล้วขึ้นเพราะอะไรนั่นเองครับผมก่อนอื่นจะไปเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูกันที่ข้าวเปลือกเจ้าความชื้นไม่เกิน 15% ราคาอยู่ที่ 8,623 บาทถึง 8,834 บาทต่อตันเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนถึง 1.25 ถึง 3.73% เนื่องจากคาดว่าความต้องการข้าวของผู้นำข้าวรายใหญ่ของโลกจะกลับมาเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ 1494 บาทถึง 1,601 บาทต่อตันเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนถึง 0.38 ถึง 1.41% เนื่องจากความต้องการใช้ข้าวเหนียวเพิ่มขึ้นในเทศกาลในวันช่วงเข้าพรรษานี้นี่เอง และก็มาดูกันที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาจะอยู่ที่ 8.11 บาทถึง 8.17 บาทต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนถึง 0.30 ถึง 1.00% เนื่องจากผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยนั่นเองคาดว่าในเดือนนี้จะมีผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้แค่ 1.30% ของผลผลิตองค์รวมทั้งหมดนั่นเองครับและก็มาดูกันที่ยางพาราแผ่นดิบชั้น 3 ราคาช่วงนี้จะอยู่ที่ 56 บาท 45 ถึง 57 บาท.45 ต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ 0.02 ถึง 1.79% โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากปริมาณยางพาราที่คาดว่าจะออกสู่ตลาดในเดือนกรกฎาคม 2564 จำนวนทั้งสิ้นก็คือ 436 ล้านตันนั่นเองครับผมนี่ก็คือการคาดการณ์ราคาสินค้าเกษตรที่มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นก็มารายงานให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันแล้วนะครับว่ามีชนิดไหนที่ยังปรับตัวขึ้นในช่วงเดือนนี้นี่เองครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวคราวเรื่องราวของเกษตรกรมากมายที่จะมานำเสนอตรงนี้นี่เองครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง